พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่สามตุลาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณเอสไมเคิลบรีเวอร์เคนทักกี้สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องไม่มีหลุมที่ลึกเกินไป อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อเจ็ดถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อหนึ่ง ดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ หรือพระกรรณตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยิน คุณเอสไมเคิลบรีเวอร์เป็นพยานว่า
วันหนึ่ง ขณะที่ผมไปที่ไซต์งานก่อสร้างกับคุณพ่อ ลูกสุนัขของผมเดินหลงทางไป ผมได้ยินเสียงสุนัขของผมร้องเสียงดัง และพบว่ามันตกไปในหลุม ผมพยายามดึงสุนัขของผมขึ้นมา แต่สุนัขตกลงไปที่หลุมลึกมาก คุณพ่อบอกกับผมว่าไม่เป็นไร จากนั้นคุณพ่อนอนลงกับพื้น แล้วยื่นแขนเข้าไปในหลุม เห็นได้ชัดเจนว่าคุณพ่อของผมเครียด ท่านยื่นแขนออก ส่งเสียงพึมพำ แต่ในที่สุด ปลายนิ้วของคุณพ่อก็คล้องเข้ากับปลอกคอของลูกสุนัขของผม จากนั้นคุณพ่อก็นำลูกสุนัข ที่ยังส่งเสียงครวญครางออกจากหลุม ผมแปรงขนสุนัขให้สะอาด แล้วก็เข้าไปกอดคุณพ่อ ความทรงจำเรื่องนี้ยังคงชัดเจน ทั้งพื้นดิน กลิ่นดิน แสงแดดในฤดูร้อนอันอบอุ่น และความกลัวที่เกาะกินร่างกายของผม วันนั้นผมเชื่อว่าคุณพ่อทำได้ทุกอย่าง การระลึกถึงความเข้มแข็งของคุณพ่อ กระตุ้นให้ผมวางใจต่อพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ หลังจากติดตามพระเยซูมาหลายสิบปีแล้ว มีบางครั้งที่ผมต้องยอมรับว่าผมมีความกลัวมากกว่าความเชื่อ แต่ผมเตือนตัวเองว่าผมไม่ได้หลงทางหรือโดดเดี่ยว เมื่อผมมองไม่เห็นทางออก ผมจะนึกถึงพระหัตถ์อันแข็งแกร่ง ที่ยื่นออกมาให้ความช่วยเหลือของพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อพระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา เรามั่นใจได้ว่าไม่มีอุปสรรคใดๆมาคุกคามเราได้ ดังนั้นเมื่อเราหวาดกลัวความมืด ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี ปัญหารอบตัว พระหัตถ์พระเจ้าจะมาถึงเราอย่างแน่นอน และพระหัตถ์ของพระองค์เข้มแข็งมากพอที่จะช่วยให้เรารอด ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความกลัวไม่อาจแยกข้าพเจ้าออกจากพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้ที่ตกอยู่ในความกลัว ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงยึดข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงยกข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลง โปรดประทานความเชื่อเพื่อที่จะวางใจในพระองค์เมื่อตกอยู่ในความกลัว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ